ยินดีต้อนรับสู่หลอนเล่าเรื่อง สถานที่แห่งนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของความลึกลับเรื่องเล่าสยองขวัญ และตำนานที่ยังไม่มีใครกล้าพิสูจน์ จงเตรียมใจให้พร้อมเพราะทุกเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังอาจทำให้คุณขนลุก และไม่กล้าปิดไฟนอนในคืนนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาติดตามความสยองไปพร้อมกันเลยครับ
เรื่องเล่าที่เกี่ยวกับเสือสมิง แถววัดคูเต่า หรือวัดสะเต่า ตำบลแม่ทอม จังหวัดสงขลา เสือสมิง ในความเชื่อไทยโบราณคือเสือที่กลายร่างได้หรือเสือที่ถูกวิญญาณร้ายเข้าสิงมีอำนาจเหนือธรรมชาติ สามารถลวงตาหรือลวงจิตมนุษย์ได้บางตำนานเชื่อว่านักรบที่ตายกลางป่าแล้ว มีวิชาอาคมแรงกล้าวิญญาณจะไหลเข้าซึมเสือกลายเป็นเสือสมิง หรือในอีกแง่หนึ่งบางตำราก็ว่ามาจากเสือเฒ่าที่มีอายุมากจนบรรลุญาณกลายเป็นเสือสมิง พื้นที่ภาคใต้อย่างสงขลา พัทลุงนครศรีก็มีเรื่องเล่าแนวนี้เยอะพอสมควร เพราะสมัยก่อนป่าดงเยอะเสือชุกชุม ถ้าเจาะจงลงไปในเคสนี้ เสือสมิงที่วัดคูเต่า ก็น่าจะเป็นเรื่องที่คนท้องถิ่นเล่าขานเพื่อเตือนภัย กันในยุคนั้นว่าป่าแถบนั้นอันตรายจริงๆ ไม่ใช่แค่เสือธรรมดาแต่เป็นเสือที่มีอำนาจเร้นลับด้วย ตำนานเสือสมิงวัดคูเต่า ครั้งหนึ่งในอดีตอันไกลโพ้นดินแดนแถบตำบลแม่ทอม จังหวัดสงขลา ยังเป็นผืนป่าใหญ่ครึ้มเขียวมีต้นไม้สูงเสียดฟ้าพงหนาทึบน้ำตก และลำธารไหลเย็นชุ่มชื่นเต็มไปหมด ผู้คนแถบนั้นอาศัยอยู่กันอย่างเรียบง่าย ด้วยอาชีพหาของป่าทำไร่ทำนาและพึ่งพาธรรมชาติ ในการดำรงชีวิตแต่ถึงกระนั้นป่าลึกแถบนี้ก็ไม่เคยสงบสุขเสียทีเดียว เพราะมันเป็นที่สิงสถิตของสัตว์ร้ายทั้งหลาย โดยเฉพาะเสือสมิง ว่ากันว่าเสือตัวนี้ไม่ใช่เสือธรรมดาแต่มันเป็นเสือที่มีวิญญาณของผู้มีอาคมกล้าเข้าสิงสู่สืบเนื่องจากนักรบผู้เก่งกล้าในอดีตการที่ตายกลางป่าแต่ด้วยจิตใจ ที่ยังอาฆาตพยาบาทวิญญาณ จึงสิงสู่ในร่างเสือเฒ่า และหลอมรวมเป็นเสือสมิงมีฤทธิ์ลึกลับแปลงกายได้ก่อกรรมทำเข็ญแก่ผู้คน ยามค่ำคืนเสียงคำรามกึ่งก้องปังๆแว่วมาแต่ไกลหลายต่อหลายครั้งชาวบ้านได้ยินเสียงเดียวได้โหยหวนบางครั้งพวกเขาจะเห็นเงาดำใหญ่โฉบผ่านไปกับสายหมอกทิ้งกลิ่นคาวเลือดลอยฟุ้งอยู่กลางอากาศ ต่อมาที่เชิงเขาแห่งหนึ่งมีการสร้างวัดขึ้นชื่อว่าวัดคูเต่า หรือที่รู้จักอีกชื่อหนึ่งว่า วัดสะเต่า วัดแห่งนี้มีพระสงฆ์และสามเณรพำนักอยู่เพื่อศึกษาธรรมะและเผยแผ่พระศาสนา กลางป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยภัยร้ายวัดเปรียบเสมือนแสงสว่างหนึ่งเดียวที่ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางความมืดมิด แต่แล้ววันหนึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ว่ากันว่าในคืนเดือนมืดที่ฟ้ามืดสนิทท่ามกลางเสียงลมหวิดวิวสามเณรน้อยรูปหนึ่งได้ออกไปปฏิบัติธรรมกลางป่าใกล้วัดด้วยความศรัทธาแรงกล้าไม่รู้เลยว่าในความมืดนั้น บางสิ่ง กำลังจับจ้อง เสือสมิงมันปรากฏกายขึ้นในความมืดเงียบเชียบราวเงามีเพียงประกายตาแดงฉานและกลิ่นคาวเลือด ในชั่วพริบตามันกระโจนเข้าตะปบสามเณรผู้ไร้ทางสู้กัดขาศีรษะด้วยความรวดเร็วจากนั้นลากร่างไร้หัวเข้าไปในพงหนาทึบ รุ่งเช้าเมื่อพระสงฆ์และชาวบ้านออกตามหากลับพบเพียงคราบเลือดบนพื้นดินและเศษจีวรขาดวิ่นวางกองอยู่เบื้องหน้า ศพของสามเณรถูกกัดกินอย่างสยดสยองเหลือเพียงเศษกระดูกให้สังเวชใจ ข่าวการตายของสามเณรแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านชาวบ้านต่างหวาดกลัวสั่นสะท้านจนไม่กล้าออกนอกบ้านยามค่ำคืนอีกต่อไป ผู้เฒ่าผู้แก่จึงร่วมกันทำพิธีใหญ่ เชิญหมอผีและพระอาจารย์ผู้มีวิชาคาถาอาคมมาทำพิธีสะกดเสือสมิงจัดการตั้งศาลเพียงตาบวงสรวงบูชาเพื่อปัดเป่าภัยร้าย มีผู้เล่าว่าหลังจากพิธีนั้นได้ไม่กี่วัน เสือสมิงตัวนั้นก็หายไปอย่างลึกลับเหมือนกับไม่เคยมีตัวตนอยู่มาก่อน แต่กระนั้นก็ตามบางคืนที่เดือนดับบางคนยังได้ยินเสียงกูคำรามไกลๆจากพงไพรและเล่าขานต่อๆกันมาว่า เสือสมิงมันยังไม่ไปไหน มันแค่ซ่อนตัวรอเวลาเท่านั้นเอง ตั้งแต่นั้นมาแถบวัดคูเต่าวัดสะเต่าและบริเวณป่าใกล้เคียงจึงถูกขนานนามในหมู่ชาวบ้านว่าเป็นดินแดนเสือสมิงเตือนสติให้ผู้คนใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทและเคารพต่อพลังเร้นลับแห่งธรรมชาติ หลังจากพิธีไล่เสือสมิงจบลงท้องฟ้าก็มืดครึ้มผิดปกติ เมฆดำหนาแน่นลอยต่ำเหนือวัดคูเต่าบังแสงดาวจนหมดสิ้นราวกับสวรรค์เองก็ไม่กล้าเหลือแสงให้พื้นพิภพ ชาวบ้านกลับบ้านด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวใครๆก็หวังว่าพิธีจะช่วยปกป้องพวกเขาได้ แต่คืนแรกหลังพิธีนั้นเองมันกลับเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ในยามค่ำกลางเสียงลมที่พัดกรูเหมือนเสียงร้องไห้ของวิญญาณ ที่วัดคูเต่าพระเณรผู้เหลือรอดต่างพากันสวดมนต์ไม่หยุดปิดประตูหน้าต่างแน่นหนาหวังว่าเสียงสวดมนต์จะขับไล่ความชั่วร้าย แต่แล้วเสียงกุกกักกุกกักดังขึ้นรอบกุฏิ เสียงเหมือนบางสิ่งกำลังลากเล็บยาวๆขูดไปตามพื้นไม้เก่าๆเสียงนั้น วงเวียนอยู่รอบวัดทวีความถี่ขึ้นทุกทีทุกที ตามมาด้วยกลิ่นเหม็นสาบแรงฉุน กลิ่นเลือดและเนื้อเน่าตลบอบอวนจนแทบหายใจไม่ออก สามเณรน้อยรูปหนึ่งซึ่งนั่งสวดมนต์อยู่กลางกุฏิพยายามกลั้นหายใจกอดพระเครื่องแนบอกแน่น แต่ทนไม่ไหว ต้องเหลือบตามองไปที่หน้าต่าง ในเงามืดข้างนอกมีดวงตาแดงก่ำสองคู่จ้องเขม็งมา มันไม่ใช่ตาเสือธรรมดาตาคู่นั้นใช้แววเจตนาฆ่าอย่างชัดเจนเย็นเยียบจนทะลุเข้าไปถึงไขสันหลัง ทันใดนั้นเอง ตูมมม ประตูไม้เก่าๆถูกกระแทกจนไม้แตกกระจุยเผยให้เห็นร่างของมัน เสือสมิงตัวมหึมาขนดำขลับหน้าตาเป็นเสือแต่มีเค้าหน้ามนุษย์แฝงอยู่ปากเต็มไปด้วยคราบเลือดสดใหม่ฟันแหลมเขี้ยวคมมันขยับเหมือนยิ้ม มันกระโจนเข้าใส่สามเณรน้อยทันที เสียงร้องด้วยความหวาดกลัวดังลั่นกุฏิแต่ไม่มีใครกล้าเปิดประตูมาช่วย เพียงชั่ววินาทีความเงียบสงัดก็เข้าครอบงำรุ่งเช้าพระกับชาวบ้านพบแต่เพียงจีวรขาดวิ่นและรอยเลือดลากยาวออกไปในป่าเหลือเพียงเศษเล็บเศษเนื้อและเส้นผมกระจัดกระจาย ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านตกอยู่ในภาวะสั่นสะเทือน เด็กๆหายตัวกลางดึกวัวควายถูกลากหายไปเหลือแต่ซากครึ่งตัวทุกครอบครัวต้องก่อไฟสุมรอบบ้านจุดธูปเทียน ทั้งคืนแต่ไฟและควันก็ไม่สามารถขับไล่มันได้ หมอผีผู้เรืองเวทขุนจันทร์จึงตัดสินใจเผชิญหน้ากับเสือสมิงด้วยตัวเอง คืนหนึ่งเขาแต่งชุดดำใช้ผ้ายันห่อร่างกายถือดาบปลุกเสกจากเขาควายเผือกมุ่งหน้าไปยังใจกลางป่าที่ที่เชื่อว่าเป็นรังของเสือสมิง ระหว่างทางเสียงในป่าก็แปรเปลี่ยน เสียงนกเสียงจิ้งหรีดหยุดลงพร้อมกันเหมือนป่าไร้ชีวิต มีแต่เสียงกระซิบแผ่วเบามากินด้วยกันเถอะมากินด้วยกันเถอะ ดังมาจากทุกทิศทุกทาง กูก้องเข้ามาในหูจนขุนจันทร์เกือบเสียสติ ทันใดนั้นเสือสมิงปรากฏกายเบื้องหน้า มันสูงกว่าคนสามเท่าลำตัวเต็มไปด้วยแผลเก่าเวอะที่มีหนอนไต่ ยั่วเยี้ยตาแดงฉานเหมือนถ่านไฟริมฝีปากเปื้อนเลือดสดๆมันพุ่งเข้าหาเขาในทันที แต่ขุนจันทร์ชักดาบปลุกเสกขึ้นแทงเข้าที่อกเสือสมิงร้องคำรามสะเทือนป่า เลือดสีดำทะลักออกจากปากมันทว่าก่อนตายมันยังสามารถส่งวิญญาณตัวเองเข้าก่อร่างของขุนจันทร์ ขุนจันทร์จึงมิได้รอดแต่กลายเป็นเสือสมิงตนใหม่แทน คืนถัดมาหมู่บ้านแม่ทอมต้องเผชิญกับความสยองครั้งใหญ่กว่าเดิม ครั้งนี้ไม่ใช่เสือเพียงตัวเดียว แต่มันคือวิญญาณสมิงนับสิบที่ออกอาละวาดพร้อมกันในคืนเดียว เสียงกูร้องโหยหวนสะเทือนทั่วท้องทุ่ง ไฟไหม้ทั่วหมู่บ้านกลิ่นเนื้อเผาไหม้ผสมเลือดคละคลุ้งในอากาศ ว่ากันว่า ตั้งแต่คืนนั้นมาหมู่บ้านแม่ทอมก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย แม้ปัจจุบันหมู่บ้านใหม่จะถูกสร้างขึ้นแต่ในคืนเดือนดับ ยังคงมีเสียงกูไกลๆจากป่าทึบหลังวัดคูเต่า เสียงที่เตือนว่า เสือสมิงมันยังคงเฝ้ามองอยู่ ไฟไหม้หมู่บ้านแม่ทอมยาวนานถึงสามวันสามคืน ควันไฟลอยกรุ่นปกคลุมฟ้าจนแสงตะวันแทบส่องไม่ถึงพื้นชาวบ้านผู้เหลือรอดไม่ถึงครึ่งต้องหลบหนีอย่างกระเซาะกระเซิง บางคนหนีไม่พ้นเสียงกรีดร้องโดนฉีกกระชากยังดังก้องกลางเปลวไฟ วัดคูเต่าที่เคยเป็นที่พึ่งทางจิตวิญญาณบัดนี้กลายเป็นซากเถ้าถ่าน จีวรไม่เกรียมแขวนต่องแต่งตามกิ่งไม้ รูปปั้นพระพุทธถูกพังเสียหายดวงตาพระที่แตกกระจายเหมือนจ้องมองด้วยความเวทนา แต่เสือสมิงยังไม่หยุด มันเริ่มแพร่พันธุ์โดยการเข้าสิงสัตว์ป่าตัวอื่นๆ หมูป่ากวางค่างชะนี สัตว์เหล่านั้นต่างกลายเป็นสัตว์สมิง ร่างกายผิดรูปผิดร่างฟันแหลมตาแดงไหลน้ำลายขาวโพลนคำรามเสียงต่ำๆตลอดคืน ป่าแถบนั้นจึงถูกขนานนามใหม่โดยผู้คนที่ผ่านไป ป่าต้องสาป ใครหลงเข้าไปไม่เคยมีวันได้กลับออกมา คืนแห่งเลือดครั้งใหม่ สิบปีผ่านไป ข่าวลือเรื่องเสือสมิงวัดคูเต่าก็ถูกกลืนไปตามกาลเวลาเหลือแต่เรื่องเล่าในวงเล่ากระซิบในคืนฝนตก แต่แล้วคืนหนึ่งเสียงกู่โหยหวนก็ดังขึ้นอีกครั้ง ที่หมู่บ้านใกล้เคียง ทุ่งดอกขาว เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาด เด็กหญิงวัยเก้าขวบหายตัวไปกลางดึกเหลือเพียงรอยเท้าเล็กๆที่เต็มไปด้วยรอยเล็บสัตว์ลึกลับขนาดใหญ่ลากยาวหายเข้าไปในป่า ผู้เฒ่าในหมู่บ้านสั่นสะท้านด้วยความกลัว พวกเขารู้ทันที เสือสมิงตื่นขึ้นมาอีกแล้ว นักล่าสมิง ด้วยไม่มีทางเลือก พวกเขาจึงต้องไปตามหาคนคนหนึ่งที่ร่ำลือกันว่าเคยปราบสมิงมาแล้วหลายครั้ง หลวงปู่ขรึม พระภิกษุชราผู้เร้นกายในถ้ำหลังเขานานหลายสิบปีฝึกฝนวิชาปราบอาถรรพ์โดยเฉพาะ หลวงปู่ขรึมรับรู้เรื่องเสือสมิงด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ท่านกล่าวเพียงว่า คราวนี้มันไม่ใช่แค่เสือสมิงธรรมดาอีกต่อไปแล้ว วิญญาณพวกมันหลอมรวมกันกลายเป็นมารสมิง กึ่งปีศาจกึ่งสัตว์ยากจะปราบ แต่ถึงจะรู้ว่าคือหายนะท่านก็ยอมรับภารกิจ คืนเดือนดับ ขบวนเล็กๆของหลวงปู่ขรึมกับศิษย์เอกสองคน พร้อมพระเครื่อง ไม้เท้าเพลิง และบาตรเหล็กต้องมนต์ มุ่งหน้าสู่ใจกลางป่าต้องสาป เมื่อพวกเขาเหยียบเข้าไปในป่า อากาศเย็นลงจนหายใจเห็นเป็นไอ เสียงป่าเงียบกริบน่ากลัวจนหูอื้อ แล้วก็มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในเงามืดรอบตัว เงาคล้ายกวางแต่คอของมันยาวบิดเบี้ยวจนผิดธรรมชาติ เงาคล้ายข้างแต่แขนขาของมันยาวลากพื้นเสียงขำแหลมสูงหลอนประสาท ในวินาทีนั้นเอง เสือสมิงตัวแม่ก็ปรากฏขึ้น มันมีร่างกายครึ่งเสือครึ่งคนมีกล้ามเนื้อปูดโปนขนสีน้ำตาลดำพัน ด้วยเศษผ้าและเศษกระดูกมนุษย์ดวงตาสองข้างกลมโบเหมือนโพรงนรก มันคำรามจนต้นไม้สั่นไหวท้องดินสั่นสะเทือน การต่อสู้ของหลวงปู่ขรึมจึงเริ่มต้น บทสวดโบราณกระแทกออกจากปากของท่านดังก้องป่า บาตรเหล็กสะบัดน้ำมนต์ต้องไฟเพลิงลุกโชนไม้เท้าเพลิงกวาดฟาดใส่สัตว์สมิงที่โถมเข้ามาไม่ขาดสาย แต่มารสมิงฉลาดเกินคาด มันแยกตัวเป็นเงาเลือนหลายสิบร่างแฝงตัวในหมอกหนาทึบหลอกล่อให้ท่านสิ้นเรี่ยวแรง เสียงหัวเราะเย้ยหยันดังมาจากทุกทิศทุกทาง ไม่มีใครหนีจากเราได้ไม่มีใคร เลือดของหลวงปู่ขรึมเริ่มหยดลงพื้นอย่างช้าๆแต่ท่านก็ยังยืนหยัดไม่ยอมแพ้ เสียงหัวเราะเย้ยหยันของมารสมิงยังคงก้องสะท้อนในป่าต้องสาป ร่างหลวงปู่ขรึมเปื้อนเลือดแต่ยังทรงกายแน่วแน่มือหนึ่งกำคทาเพลิงอีกมือกำพระเครื่องที่สืบทอดจากพระเกจิในตำนาน ศิษย์เอกสองคนข้างกายทั้งคู่ตัวสั่นงันงกแต่ยังยืนหยัดสู้ข้างอาจารย์อย่างไม่ท้อ มารสมิงตะคอกก้องกลางอากาศ เสียงของมันไม่ใช่เพียงเสียงเดียวแต่มันเป็นเสียงของหลายร้อยวิญญาณที่ร้องคร่ำครวญอยู่ในร่างมัน ข้าคือเงาแห่งความแค้นข้าเกิดจากเลือดและเปลวเพลิง พวกเจ้าก็แค่เศษผงในสายตาข้า ทันใดนั้น เงาสมิงทั้งป่าก็พุ่งเข้ามาดั่งคลื่นนรก มหาสงครามกลางป่าต้องสาป หลวงปู่ขรึมตั้งวงแหวนยันเพลิงขึ้นกลางป่า ไม้เท้าเพลิงกรีดกลางอากาศสะบัดเปลวไฟไร้เวทเป็นอัครโบราณเรืองแสง สัตว์สมิงที่พุ่งเข้ามาโดนเปลวไฟกรีดขาดกระจายแต่ละตัวกรีดร้องโหยหวนจนสะเทือนทั้งผืนป่า แต่มารสมิงตัวแม่กลับไม่สะทกสะท้าน มันพุ่งเข้าฝ่าวงแหวนยัน โครงเล็บยักษ์ฟาดลงกลางพื้นดินจนเกิดหลุมยุบขับแรงสะเทือนที่ทำให้หลวงปู่และศิษย์กระเด็นไปคนละทิศทาง หลวงปู่ขรึมกระอักเลือดแต่ยังฝืนท่องคาถา ศิษย์คนหนึ่งถูกเงาสมิงฉีกกลางร่างเลือดสาดกระจายเป็นสายแดงฉานกลางหมอก เสียงกรีดร้องนั้นทำเอาแม้แต่ต้นไม้ยังโศกเศร้า วิชาต้องห้ามผนึกมาร รู้ตัวดีว่าด้วยกำลังปกติไม่มีทางเอาชนะได้ หลวงปู่ขรึมจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่แม้แต่ครูบาอาจารย์ของท่านเคยห้ามไว้ เปิดคัมภีร์ต้องสาปวิชาผนึกมารด้วยชีวิต ท่านกรีดเลือดตนเองหยดลงบนพระเครื่อง อ่านคาถาโบราณที่สูญหายไปจากโลกมนุษย์นานหลายร้อยปี พื้นดินเริ่มปริแตก เส้นแสงสีแดงพุ่งขึ้นจากรอยร้าวตัดหมอกหนาทึบออกเป็นเสี่ยงๆวงแหวนอัครเรืองแสงหลายสิบชั้นปรากฏขึ้นกลางฟ้า มารสมิงคำรามด้วยความโกรธแค้น มันรู้ว่ากำลังจะถูกผนึกตลอดกาล แต่มารสมิงก็ไม่โง่ มันระเบิดพลังเฮือกสุดท้ายทลายต้นไม้ทั้งป่าให้กลายเป็นเสี้ยนไม้ปลิวว่อนกลางอากาศ พุ่งเข้าใส่หลวงปู่ขรึมเต็มแรง ในเสี้ยววินาทีสุดท้าย หลวงปู่ขรึมระเบิดพลังปราณเฮือกสุดท้ายส่งคาถาเพลิงปักกลางหน้าผากมารสมิง เสียงกรีดร้องสะเทือนฟ้าดังลั่นไปไกลนับสิบลี้ ฟ้าแยกดินสะท้านเลือดของมารสมิงไหลนองป่าเป็นแม่น้ำสีดำ จุดจบหรือจุดเริ่มต้น หลวงปู่ขรึมหายไปทันทีที่เสร็จพิธี ไม่มีแม้แต่ร่างไม่มีแม้แต่เถ้าถ่าน เหลือไว้เพียงคทาเพลิงที่ปักจมดินกลางป่า และบาดเหล็กที่แตกกระจายเป็นเสี่ยงๆแต่มารสมิงไม่ได้ตายหมด เศษวิญญาณของมันแทรกตัวลงในผืนดิน กลายเป็นคำสาปวัดคูเต่า ที่คนพื้นที่รู้กันดีว่า อย่าเหยียบเข้าไปในป่าแม่ทอง แม้เพียงก้าวเดียว เพราะเงาในหมอกยังคงจ้องมองพวกเราอยู่ หลายปีผ่านไป วัดคูเต่าและป่าแม่ทองกลายเป็นดินแดนต้องห้าม ไม่มีใครกล้าเข้าไป แม้แต่แค่เฉียดผ่านก็มีคนเล่าว่าได้ยินเสียงครางเบาๆในสายลม กลิ่นสาบเลือดเก่าๆลอยอบอวลอยู่ตลอดเวลา แต่โลกเปลี่ยนไป นักสำรวจกลุ่มหนึ่งไม่เชื่อในเรื่องลี้ลับพวกเขาตัดสินใจบุกเข้าไปในป่าแม่ทอง หวังค้นหาความจริงและสมบัติโบราณที่ร่ำลือว่า มีของวิเศษจากสมัยหลวงปู่ขรึมซ่อนอยู่ พวกเขาเข้าไปพร้อมอุปกรณ์ทันสมัย ไฟฉายแรงสูง โดรนบินสำรวจ เครื่องมือสื่อสารดาวเทียม แต่ในป่านั้นเทคโนโลยีไม่มีความหมายอะไรเลย คืนจันทร์ดำ คืนนั้น ท้องฟ้ามืดสนิทจันทร์หายไปจากฟ้า หมอกหนาทึบจนแม้แต่ไฟฉายแรงสูง ก็แทบมองไม่เห็นอะไรเกินสามก้าวหน้า เสียงฝีเท้าในหมอก เสียงครางแผ่วๆของสัตว์ร้าย เสียงกระซิบที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน ทีละคนทีละคน สมาชิกในทีมสำรวจหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีเสียงร้องไม่มีการต่อสู้ มีเพียงรอยเลือดสดๆหยดเป็นทางยาวไปในหมอก คำสาปตื่นขึ้นอีกครั้ง กลางป่า เศษคทาเพลิงที่หลงเหลือแต่ปลายแหลมสั้นๆ ถูกมือมนุษย์ไปแตะเข้าโดยไม่ตั้งใจ เปรี้ยง เสียงระเบิดพลังแผดสถานป่า พื้นดินปริแตกแยกออกอีกครั้ง วงแหวนอักขระเลือดผุดขึ้นรอบบริเวณ เสียงกรีดร้องเสียงสวดมนต์โบราณเสียงคำรามจากโลกหลังความตาย ผสานกันเป็นมหาซิมโฟนีแห่งความตาย และจากใจกลางรอยแตก มารสมิงฟื้นคืนชีพอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่มาในร่างเดิม ร่างกายมันประหลาดบิดเบี้ยว ครึ่งเสือครึ่งศพมนุษย์ ผิวเนื้อเปื่อยยุ่ยมีหนอนคลานยั่วเยี้ยใต้ขนเปื้อนเลือด ดวงตาสองข้างเป็นสีดำสนิท มองมาแล้วเหมือนถูกดูดกลืนทั้งจิตวิญญาณ ศึกสุดท้าย มนุษย์ เวอร์ซัส มารสมิง เหลือรอดเพียงตาหัวหน้าทีมสำรวจผู้มีเชื้อสายห่างๆกับหลวงปู่ขรึมโดยไม่รู้ตัว ในเสี้ยววินาทีสุดท้าย เลือดในตัวเขาตื่น ขึ้น ยันโบราณรูปเสือเผ่นผุดขึ้นกลางหน้าผากตาโดยอัตโนมัติ วิญญาณหลวงปู่ขรึมปรากฏขึ้นในหมอกบางๆ กล่าวเพียงคำเดียว จงปิดผนึกมันเสียแม้ว่าต้องสละชีวิตของเจ้า ตะคว้าปลายคทาเพลิงด้วยมือเปล่าเลือดไหลทะลักเต็มกำเขารวบรวมพลังเฮือกสุดท้ายกระโจนเข้าหามารสมิงที่กำลังพุ่งเข้ามาพร้อมกรงเล็บสีดำยาวเหยียด ปักกบ ปลายคทาปักทะลุอกมารสมิง เสียงระเบิดดังลั่นป่าทั้งผืนสั่นสะเทือน หมอกหนาหายวับไปในพริบตา เหลือเพียงเศษซากเลือดดำๆกระจัดกระจายเต็มพื้น แต่ยังไม่จบ ร่างตาทรุดลงกับพื้น เลือดไหลไม่หยุดชีวิตเขากำลังจะดับลง แต่ก่อนที่วิญญาณเขาจะหลุดออกจากร่าง เงาของมารสมิงส่วนหนึ่ง ค่อยๆซึมเข้าสู่ร่างเขาอย่างเงียบเชียบ ตาลืมตาขึ้นอีกครั้งดวงตาสีดำสนิท
และนี่คือเรื่องราวสยองขวัญจากหลอนเล่าเรื่องหวังว่าทุกคนจะหลับฝันดีถ้ากล้าปิดไฟนะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกความสยองขวัญที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟัง แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปขอให้คืนนี้ปลอดภัยจากความมืดมิดนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ